สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายน่ารักของเราวันนี้นะคะ เป็นทรงดอกไม้สี่แฉกสวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างและก็คือด้านหลังของเขา ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา TW ค่ะ เป็นเบอร์ 2จะใช้เป็นสีส้มนะคะ กากเพชรใส ตัดออกมา4เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะคะ เตรียมกรรไกรเหรียญบาทแล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้ง2ด้านเลยค่ะ แบบนี้เพื่อสะดวกในการลอดช่อง จากนั้นก็จะรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันแบบนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่มีกากเพชร เราจะหันด้านที่ไม่มีกากเพชรนะคะ จะเหนียวๆหน่อย และจะพับลงมาประมาณ8เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ8เซนติเมตรนะคะ ส่วนตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยเลยค่ะ ต่อจากนั้นก็จะมาทำฐาน4กัน โดยหยิบริบบิ้นออกมา2เส้นก่อนค่ะ ให้ด้านที่สั้นนะคะ อยู่ด้านหน้าแบบนี้ เส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นที่1และเส้นนี้ค่ะเป็นเส้นที่2เราจะเอาเส้นที่2นี้คล้องไปที่เส้นที่1ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่3จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้ และเส้นที่4ค่ะ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่1นี่นะคะ ลอดไปกางริบบิ้นให้เป็นช่อง เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อไปนะคะก็จะหยิบเอาเหรียญบาทที่เตรียมเอาไว้มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นก็จะเป็นคู่ๆแบบนี้เห็นไหมคะ เราจะใช้เส้นด้านหน้าค่ะ คือเส้นที่สั้น เราจะเริ่มจากเส้นนี้ก่อน พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือนี้พับไปซ้ายมือค่ะ เส้นข้างล่างนี้ พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ลอดไป แล้วก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ ต่อจากนั้นก็จะพลิกริบบิ้นมาอีกด้านหนึ่งคือด้านนี้นะคะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านนี้ เราจะมาเก็บตามช่องค่ะ นี่นะคะ จะเริ่มจากเส้นด้านบนเนี่ยคะ เก็บ เข้าไปในช่องที่1ดึงนะคะ แล้วตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยเลย เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะไปให้ครบทั้ง4ด้าน พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ดึงกระชับเรียบร้อย พลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้จะเริ่มต้นพับกลีบแรกด้วยเส้นนี้ค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ไปทางขวามือ แบบนี้นะคะ แล้วดันลงไปให้ได้เป็นทรงฉากแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะบีบให้เป็นรอยเลย จากนั้นใช้ปลายของเขานะคะ จับที่ปลาย ทำลักษณะให้เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องตรงกลางค่ะ ทีนี้ก็ดึง นะคะ เขาก็จะกลายเป็นกลีบทรงลักษณะนี้ เห็นไหมคะ ทำไม่ยากเลย กลีบที่2ค่ะ หันไปให้ได้แบบเดิมนะคะ พับไปด้านหลังไปทางขวามือ บีบตรงนี้ให้เป็นรอย จากนั้นจับ ปลายของริบบิ้น ย่นมันลงมานะคะ ไม่รู้พูดว่าไงดี จากนั้นก็ใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องตรงกลางค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำกลีบแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4กลีบเลยค่ะ พอเราทำครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ เราก็มาดูค่ะว่ากลีบเขาสวยเท่าๆกันแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บริบบิ้นที่ยาวๆข้างๆกันค่ะ โดยหันหลังมา แล้วใช้ริบบิ้นเส้นที่ยาวนะคะ ทั้ง4ด้านเก็บไปตามช่อง ตอนนี้เขาอาจจะมี เส้นที่สั้นนะคะ เวลาดันเข้าไป อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ให้บีบให้เป็นรอยเลยค่ะเดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านเลย จากนั้นก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ได้โปรยทานแบบง่ายนะคะ เป็นรูปทรงดอกไม้สวยงามน่ารักมากๆเลย พับไม่ยากด้วยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานประหยัดริบบิ้นด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ